ก็คือนี่ที่จะบอกเปียโนป่ะ ที่ต้องเอานี่ หนึ่งหก
สวัสดีครับ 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 เป็นไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีนะครับ วงโยธวาทิตจากทางยามาฮ่านะฮะ
ครับ
มีกีตาร์ด้วยนี่นี่กีตาร์นี่
กีตาร์ด้วยครับก็เป็นดนตรีโยธวา
ใช่ก็ ใช่
แป๊บนึงนะมองกล้องออยก่อนนะหนึ่งสองสาม หนึ่ง แล้วก็สลับมองกล้องยูด้วยเลยนะคะ นะหนึ่งสองสาม
เด็กเป็นชาวร็อก
โอเคครับมองกล้องนี้นะลูก
นี่คือพี่เท็ดดี้ในอนาคต
หนึ่งสองสาม มองกล้องพี่ออยนะลูกนะหนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะคะมองกล้องพี่ออยนะคะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะหนึ่ง สอง หนึ่งสองสาม สาม หนึ่งขอบคุณค่ะ ทีนี้ให้เหลือสองสาม
อ่อนโยนเสริมในเรื่องของการเห็นใจผู้อื่น ต่างๆด้วย
ก็จะบอกว่าด้วยหลักสูตร นี่ของพ่อวันนี้ที่เรา ในการเล่นของ ที่แพทมือกีตาร์ลูก
ได้ เพิ่งฝึกได้สามวัน
สามเดือน
อ๋อ โอเค
เอาลองดูเลยครับอ้าว
แล้วเรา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 ฝึกอะไรไว้บ้างเดี๋ยวเรา แล้วมีใครสอนเราครับ คุณพ่อ แล้วเรามีความ
ตอนที่ ขามานิ่งแต่ในกล้องอาสั่น สั่น จริงเหรอ อะไรเจี๊ยบ แทนเทลกันเหรอ เราไวไง
ก็วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราวางแผนกันมาอย่างยาวนานพอสมควรเลย ที่จะมาพัฒนาโรงเรียนวัดบางปังที่นครนายกนี้นะครับ
ครับ
ก็เท้าความก่อนเบื้องต้นเบื้องแรกก็เรื่องของเกี่ยวกับห้องคอมพิวเตอร์
อืม
นะเมื่อคราวที่แล้วประมาณสักประมาณเดือนหนึ่ง นะ
ถึงไหม
น่าจะประมาณนั้นนะ
อ่าประมาณเดือนหนึ่ง
ก็นำคอมพิวเตอร์ที่ได้รับมอบนะครับจากทาง กลุ่มแฟนคลับแล้วก็ผู้ใจบุญนะครับ มามอบให้ทางโรงเรียนด้วยตอนนี้น้องๆก็มีคอมพิวเตอร์ใช้กันแล้วนะ
ใช่
ถัดมาก็เป็นเรื่องของ ห้องดนตรีอุปกรณ์ดนตรีต่าง
เพราะ เพราะวันนั้นได้คุยกับท่านผอด้วยใช่ไหมก็เลยรู้ถึงปัญหาเลยว่าเขายังขาดเรื่องเรื่องเครื่องดนตรีอยู่
ๆใช่ ใช่ ใช่ครับผมอะไรขาดบ้างเราก็พยายามไปจัดสรรมาให้ โดยใช้เงินในส่วนที่มีผู้ใจบุญมาร่วมทำบุญนะครับผม ในตอนที่ผมบวชเป็นพระนะครับก็มีเงินเหลืออยู่ส่วนหนึ่ง ก็ไม่ได้เก็บไว้สักบาทเลยนะครับก็นำมาจัดซื้ออุปกรณ์แล้วก็พวกของเล่นกล่องต่างๆนะถ้าพูดถึงในแง่ของเครื่องดนตรีนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากทางยามาฮ่ามาส่วนหนึ่งด้วย หลังจากที่ เราตั้งใจที่จะนำเครื่องดนตรีมาให้กับน้องๆที่โรงเรียนเนี่ยเราก็ได้ไปปรึกษาทาง บริษัทสยามดนตรียามาฮ่าด้วยนะครับแล้วก็ทางสยามดนตรียามาฮ่าก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ร่วมเป็นหนึ่งนะครับผม ในโครงการนี้นะครับที่ร่วมกันระหว่างพวกเราวง พาวเวอร์แพท นะครับผู้ใจบุญที่มาทำบุญและก็ทางยามาฮ่าด้วยนะครับ ก็ได้มอบเครื่องดนตรีอีกส่วนหนึ่งนะทางยามาฮ่าได้มอบมาแบบฟรีๆเลยมาร่วมบริจาคกับเรานะครับก็เป็นอุปกรณ์วงโยธวาทิตเนาะเครื่องดุริยางค์ต่างๆด้วยแล้วก็มีกีตงกีตาร์อะไรหลายชิ้นนะครับที่รวมๆกันมานะครับผมก็ต้องขอบคุณทางสยามดนตรียามาฮ่าอย่างมากนะครับที่เห็นถึงความสำคัญของน้องๆเยาวชนนะเหมือนกับเรานะครับผม
ใช่
ครับ มูลค่าทั้งหมดเกือบ สี่แสน บาทนะครับผมที่เรานำมามอบวันนี้นะครับผมก็เรียกว่า อลังการมากๆเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยก็เป็น ชิ้นงานที่ได้มาตรฐาน
ใช่
ระดับประกวดเลยล่ะของยามาฮ่านะครับซึ่ง ทนทานแล้วก็ใช้ได้ยาวนานอย่างแน่ๆครับไปเลือกด้วยตัวเองนะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับเราไปเลือกด้วยตัวเองแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากทางทีมเซลล์ของทางยามาฮ่าด้วยนะครับผมก็เรียกว่า ทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีเป็นของเล่นเป็นอะไรทุกอย่าง เลือกซื้อด้วยตัวเองทั้งหมด เพื่อให้คุ้มค่ากับเม็ดเงินที่เราได้รับบริจาคมาคุ้มค่ากับการที่เราเดินทางมามอบให้น้องๆแล้วก็สามารถใช้ได้อย่าง คงทนแล้วก็ยาวนานนะครับผม ก็วันนี้ก็มีป่าเทศ
วันนี้ก็
สอนเขาเรียกอะไรนะ
สอน basic คอร์ดง่ายๆ
คอร์ด C A minor F G
C A minor F G
อืม
ให้เขาให้เขารู้ว่ามีการเล่นคอร์ดได้จาก melodeon melodeon เนี่ยปกติน้องเมื่อกี้ก็โซโล่เก่งเลยนะอืมน่ารักมาก
อ่า ใช่ ใช่แล้วก็มีน้องบางคนเริ่มหัดเล่นกีตาร์แล้วนะเด็กป ห้า ป หกหัดเล่นกีตาร์นี่แบบ
เร็วนะถือว่าเร็วเริ่ม
โอ้
ถือถือว่าเร็วมากเลยนะเพราะว่าตอนนั้นตอนผมนึกจากตัวเองเริ่มต้นตอนนั้นก็ประมาณม
ต้นเร็ว
หนึ่งแล้ว
อืม
อ่านี่น้องถือว่าเริ่มเร็วแล้วก็ อาจารย์ฟ้ายังชมอยู่เลยว่านิ้วสวย
ครับผมใช่ใช่ครับ
อืม
อืม ถูกถูกแล้วถูกแล้ว
<laughs> ครับผม
เออ
น้องเป็นยังไงบ้าง
ดูทรงแล้วเป็นไง
ดีครับ มีอนาคตไกล
อ๋อ
ถือว่าน่าจะไปได้ดีในเส้นทางสายนี้
ใช่
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวได้ได้อุปกรณ์แล้ว มาแล้วคือน้องก็อาจจะฝึกซ้อมได้สะดวกขึ้น
อืม
และส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ จัดซื้อพวกสายกีตาร์เครื่องน้ำสายอะไรมาด้วยนะเพราะเราคิดล่วงหน้าไง
เผื่อสายขาดเหรอ
เผื่อสายขาดเพราะของพวกนี้มัน
อ่า
มีความชำรุดได้เนาะ
ครับผม
แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยเราก็เลยจัดมาให้แบบโอ้โหเป็นสิบชุดเลยอ่ะ
อืมขอสักชุดได้ไหมอ่ะ
เพราะ <laughs> ซื้อเองดิครับ โอ้
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
น้องบอกว่าขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้รับโอกาส แล้วก็ได้เห็นความสำคัญของพวกเขา นะผมเชื่อว่า น้องบางคนก็อาจจะยังเขินอยู่ไงนะแล้วก็แบบว่าอาจจะเกรงๆหน่อยว่า พวกเราคือใครอะไรยังไงอาจจะไม่รู้จักแต่
ตอนนี้รู้จักหรือยัง
ตอนนี้
ก็ยัง
รู้จักมากขึ้น
อ๋อ
รู้จักมากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็คือจริงๆแล้วกลุ่มแฟนคลับเราก็อาจจะเป็นรุ่นพ่อแม่เขาอะพูดตรงเนาะ
ใช่
ก็ เชื่อว่าทางครอบครัวก็มีความสุขน้องๆก็มีความสุขนะครับกับเหตุการณ์วันนี้ที่เรามามอบสิ่งดีๆให้กับเขา อืม
มีโอกาสจะกลับมาสอนน้องๆอีกไหมคะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาบ่อยๆอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นเหมือนกับ เรามาครั้งหนึ่งเราก็เหมือนมาพักผ่อนนะนะมาเที่ยวต่างจังหวัดมาสูดโอโซน ตอนนี้ก็เริ่มมีลมเย็นๆมาแล้วอ่าก็รู้สึกเออดีได้ไหมเห็นดินเห็นอะไรบ้างครับ อืม
เมื่อกี้ได้มีการพูดคุยกับท่านผอด้วย พูดกับเรายังไงบ้าง
ท่านผอ.ก็ขอบคุณนะครับที่เราเป็นตัวแทนนะครับมามอบของบริจาคแล้วก็เห็นความสำคัญ ถึง น้องๆเยาวชนนะเด็กโรงเรียนที่อาจจะ ห่างไกล นะครับผมให้เขาได้มีโอกาสได้ทัดเทียมกับเด็กในเมืองนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะดูว่าต่อไปในอนาคตอาจจะมีกิจกรรมดีๆมาร่วมเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องรอติดตามดูครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยโปรเจกต์ที่เราตั้งใจไว้แต่แรก แต่สมัยตอนบวชเป็นพระกับพระอาจารย์ว่าจะมาพัฒนาเรื่องของห้องคอมพิวเตอร์กับ ดนตรีเนี่ยก็สำเร็จลุล่วงแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใจบุญทุกส่วนด้วยนะครับที่ที่มาร่วมกันแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณเราต้องไหว้ กราบขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทั้งผู้ใจบุญที่มาร่วมทำบุญทั้งบริษัทสยามดนตรียามาฮ่านะครับผมรวมรวมถึง หน่วยงานอื่นๆแล้วก็ที่สำคัญคือป๋าก็เอาขนมมามอบด้วยนะก็ต้องขอบคุณ
ใช่ ก็นำข้าวเกรียบเห็ดเท็ดดี้
อืม
มาแจกเด็กๆนะฮะเด็กๆเขาจะได้มีความสุขกัน
แล้วน้องๆบอกอร่อยไหมครับ
อืม
น้องๆบอกอร่อยด้วย
อร่อย
อร่อยแล้วก็เอาไปกินกับข้าวด้วย
ใช่
เอาข้าวเกรียบเห็ดเนี่ยลงไปใส่ข้าว
ได้ด้วยเหรอป๋า
ใช่ใส่แล้วก็เข้ากันเข้ากันแล้วก็
ครับ
มีคุณค่าทางโภชนาการ
คราวหน้าต้องมีพวกแหนมเห็ดแล้วก็สามรสอะไรมาด้วยนะ
ใช่คราวหน้าก็คงจะต้องส่งอย่างอื่นมามาเพิ่มเติมนะฮะ
โอ้
อย่างเราเลือกด้วยแบบความตั้งใจ ค่ะคืออยากจะถามในมุมของพวกเราทุกคนที่เป็นนักดนตรี เราคิดว่าดนตรีทุกชิ้นนะคะเขาสามารถหล่อหลอมคนคนหนึ่งได้ในเรื่องอะไรได้บ้าง
ผมว่าคำตอบเนี้ยคนที่ตอบดีที่สุดคือคนที่มีจิตวิญญาณในความเป็นครู
ครูกำลังดาวเลย ก็ ถ้าเกิดเป็นอย่างโรงเรียนที่เรามาบริจาควันนี้คือถ้าเขามีโอกาสแต่ว่า เขาน่าจะไปได้ไกลในในในเครื่องดนตรีที่มีมาตรฐานด้วยอะไรเงี้ยครับก็คือ เด็กเขาจะเรียกว่าเขาจะมีพลัง ในการสร้างสรรค์แล้วก็ แล้วก็อะไรแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อะหมายถึงว่าเรื่องเรื่องการแบบไอ้นี่ไงทำให้จิตใจ
เด็กก็
เย็นขึ้นอะ
เด็กก็ยังไม่ตีกันเนี่ย
แบบ ไม่ใช่หมายถึงว่า
อืม
จากคนใจร้อนอาจจะใจเย็นได้อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันจะมี
ไปไปไปใกล้
มันจะมีแบบว่า โฟกัสเวลาในสิ่งที่ทำอ่ะ สมมตินั่งซ้อมกีตาร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะมีสมาธิอ่ะ
ๆอารมณ์เสียโยน
อืมมันต้องแบบควบคุม อี คิว ตัวเองได้อะไรอย่างงี้ อ่า
พัฒนาจิตใจพัฒนาอารมณ์ได้
อี คิว นี่ Equalizer หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ยังจะใช่อีกเหรอ
อะไรนะครับ
สามารถ พัฒนาจิตใจพัฒนาอารมณ์ตัวเองได้ใช่ไหมสามารถใช้
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่า ในการสอนเด็กๆเบื้องต้นเงี้ยส่วนมากเขาก็จะให้เรียนเปียโนก่อนใช่ไหมครับมันจะทำให้เด็กอะ ความแบบความ hyper ของเด็กอาจจะลดลงอ๋อ โดยปกติของเด็กจะซุกซนใช่ไหมฮะ เออนั่นแหละประมาณนี้ครับ
แล้วอย่างอื่นล่ะคิดว่าหล่อหลอมอะไรเขาได้บ้างอีกการฝึกฝนหรือว่ายังไงยังไงแบบ
หล่อหลอมเรื่องอะไรอีกความมีวินัยของเด็กอ่าใช่เพราะมันต้องทำทำเป็นประจำแล้วทำให้แบบนานขึ้นอะไรเงี้ยก็จะ ก็จะทำให้เด็กมีวินัยในการทำอะไรหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นครับ
อ่ะต่อยอดเป็นอาชีพได้ด้วยนะใช่ไหมคะ
ต่อยอดเป็นอาชีพได้นะ แล้วก็ อย่างที่บอกแหละว่าพอเขามีอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานได้คุณภาพเนี่ย การฝึกฝนฝึกซ้อมเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ที่ไวขึ้น
เรียนนิ่งดีขึ้น
ทำให้เราทำให้เด็กๆเนี่ยได้ยินเสียงที่มันถูกต้อง
ใช่
แล้วก็พัฒนาฝีมือได้ไว คิดง่ายๆเลยอย่างถ้าเราหัดเครื่องดนตรีสักชิ้นหนึ่งแต่ว่าเครื่องดนตรีไม่ได้มาตรฐาน เสียงออกมาไม่ตรง ความรู้สึกอ่าไม่ได้ ยิ่งจะทำให้การฝึกฝนเนี่ยยากขึ้นมาอีก จากคนที่หัดในระดับเริ่มต้นแล้วก็รู้สึกว่าการเล่นดนตรีนี่เป็นสิ่งที่ยาก มากๆแล้ว กลับมาต้องเจออุปสรรคจากอุปกรณ์ที่มันไม่พร้อมอีก ตรงนี้ช่วยแก้ปัญหาได้จากเครื่องดนตรีของยามาฮ่า
ไฟฟ้าเลยขายทุกอย่างทิ้งแล้วตอนนี้ใช้อะไรอยู่ครับ
เป็นไง
ยามาฮ่าเท่านั้นครับผม
แล้วตัวเองล่ะคะมีอะไรจะเสริมไหม
ก็อย่างก็อย่างที่เจี๊ยบพูดมาครับก็คือมีมันจะเหมือนไปพัฒนาเรื่องจิตใจเรื่องนิสัย มากกว่าก็ จริงๆเรารู้เรื่องนี้มานานแล้วแหละว่าแต่ละหลักสูตรอ่าหลักสูตรชั้นประถมศึกษาพวกมัธยมเนี่ยเขาจะแอดพวก วิชาเกี่ยวกับศิลปะและดนตรีเข้าไปมันจะไปไปมันจะไปพัฒนาเรื่องอารมณ์เรื่องจิตใจเรื่องความคิดสร้างสรรค์อะไรพวกเนี้ยครับอือฮึ ครับ นั่นแหละครับ
เรียกว่าแบบเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีเพราะเราเป็นนักดนตรี
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ที่เรานำมามอบให้น้องๆเรามั่นใจเลยแหละว่าจะเกิดประโยชน์กับน้องๆอย่างมากนะครับผมเพราะว่า สิ่งที่ดนตรีให้นะครับกับ คนที่ได้มาหัดเล่นหรือคนที่ได้รับฟังเนี่ย มีแต่สิ่งที่ดีครับไม่ได้มีสิ่งเลวร้ายนะฮะมีแต่สิ่งที่ทำให้คนเต็มคนมากขึ้น
อืม
มีแต่สิ่งทำให้จิตใจเป็นสุขขัดเกลาจิตใจให้อ่อนโยนให้สะอาดขึ้นให้รู้จัก เห็นใจผู้อื่นนะครับและแน่นอนฮะความมีวินัยอะไรต่างๆที่ได้จากการฝึกดนตรีเนี่ยก็สามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพหรือในการใช้ชีวิตให้ชีวิตเขามีคุณภาพมากขึ้นได้ด้วยตรงนี้เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งมากนะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็ได้ สัมผัสมาด้วยตัวเองแล้วถึงประโยชน์ที่ดนตรีมีให้อย่างมากมายนะครับผมตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยทำให้เกิดเหตุการณ์ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมาร่วมบุญกันครั้งนี้นะครับเชื่อว่าวันนี้ทุกคนก็อิ่มเอมทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ให้ด้วยขอบคุณมากครับ ครับก็อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆของพวกเรานะฮะวง พาวเวอร์แพท นะครับแล้วก็ผู้ร่วมบุญกับเราแบบนี้ต่อไปนะครับว่าจะมีกิจกรรมดีๆอะไรซึ่งมีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ยืนนะคะจะถ่ายรูปรวม